ลางกรุงเทพมหานคร ยังมีสุสานเงียบๆซ่อนตัวอยู่ เต็มไปด้วยซากรถเมล์เก่าร้าง กองซ้อนกันเป็นภูเขาเหล็ก สุสานรถเมล์แห่งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่รถเมล์แต่ยังมีปริศนาคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่ยังคงไม่มีใครหาคำตอบได้จนถึงวันนี้ เรื่องราวในวันนี้คือ เสียงสุดท้ายของพิมพ์ สุสานรถเมล์แห่งนี้มีรถเมล์เก่ากว่า 50 คันถูกกองสุมไร้ระเบียบ ส่วนใหญ่เหล็กขึ้นสนิม บางคันถูกถอดชิ้นส่วนจนเหลือเพียงโครง พื้นดินเต็มไปด้วยน้ำขัง ฝุ่นสนิม และกลิ่นน้ำมันเครื่องเก่าคละคลุ้งในอากาศ คนพื้นที่เชื่อว่า ในยามค่ำคืน ที่นี่ไม่ควรมีใครย่างกรายเข้ามา เรื่องเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม 2565 พิมพ์ หญิงสาววัย 22 ปี พนักงานร้านสะดวกซื้อ ปกติแล้ว พิมพ์จะกลับบ้านทุกคืนด้วยรถเมล์ คืนวันศุกร์หนึ่ง พิมพ์ขึ้นรถเที่ยวสุดท้ายเวลา 1:30 กล้องวงจรปิดจับภาพเธอขึ้นรถเมล์ได้เป็นภาพสุดท้ายแล้ว หลังจากนั้นไม่มีใครพบตัวเธออีกเลย หลังเกิดเหตุ รถเมล์คันนั้นถูกเก็บเข้าที่สุสานรถเมล์เนื่องจากเครื่องยนต์มีปัญหาหลายอย่าง จนไม่สามารถใช้งานได้อีก ตำรวจเข้าตรวจสอบพื้นที่ แต่กลับพบเพียงรองเท้าผู้หญิงวางเรียงคู่ใต้ท้องรถเมล์หมายเลข 8110 ไม่มีคราบเลือด ไม่มีร่องรอยต่อสู้ และไม่มีศพ คดีเกือบเงียบลง จนกระทั่งสารวัตรปริน นักสืบรุ่นเก่า เข้ามาตรวจสอบซ้ำในคืนที่เงียบสงัด ท่ามกลางความมืด และเสียงเหล็กเสียดสีเบาๆจากลมที่พัดโครงรถ กลิ่นชื้นผสมสนิมตีขึ้นจางๆในอากาศ ใต้ท้องรถ